สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดทนายเดชาโพสต์แล้วสะเทือนไปทั้งวงการตำรวจเลยทีเดียวครับสำหรับกรณีของผู้กำกับโจ้หรือว่าพันตำรวจเอกธิติสรรค์ อุทธนผลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ที่ใช้ถุงพลาสติกคลุมหัวของผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนขาดอากาศเสียชีวิตจากนั้นทางด้านของทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือว่าทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์คลิปลงโลกโซเชียลทั้งยังเผยอีกว่าผู้ที่ส่งคลิปมานั้นระบุว่ามีการส่งคลิปให้อีกคนหนึ่งแต่กลับมีการนำคลิปไปเรียกร้องรับผลประโยชน์ล่าสุดทางด้านของทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ได้โพสต์ข้อความผ่านทางแฟนเพจว่าการที่มีการปล่อยคลิปลงบนโลกโซเชียลนั้นส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างมากเพราะว่าคนร้ายหลบหนีไปจากนั้นทนายเดชาก็โพสต์ข้อความอีกว่ามีทนายความคนหนึ่งโพสต์ว่ามีทนายมีคลิปอยู่แล้วไปตบทรัพย์ตำรวจถ้าเป็นเรื่องจริงให้เอามาแถลงข่าวเลยครับผมยินดีเข้าร่วมการแถลงข่าวกลัวจะเป็นเรื่องเท็จใส่ร้ายทำลายผู้อื่นความจริงมีสิ่งเดียวซึ่งสถานการณ์ล่าสุดผู้กำกับโจ้นั้นได้ถูกออกหมายจับเรียบร้อยแล้วจากนี้ยังมีข่าวออกมาอีกด้วยว่าผู้กำกับโจ้นั้นหนีออกนอกประเทศไปแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันต่อไปครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ